หน้านี้คือผ่านมา 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ ความกริบของผิวทุกอย่างคือยังโอเคอยู่มากๆเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่อง Kator isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆเดาออกไหมว่าหน้านี้คือผ่านมา 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ ความกริบของผิวทุกอย่างคือยังโอเคอยู่มากๆเลย เฉลยเลยเนาะ ตามชื่อคลิปวันนี้จะมา Review เจ้ารองพื้นกับ Concealer คู่นี้จากแบรนด์ Catrice นะคะ อย่างที่เห็นอยู่เลยนี่คือใบหน้าที่ผ่านไป 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ ก็คือต้องแบบมาถ่ายเปิดคลิปใหม่อ่ะ ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นตั้งแต่เปิดคลิปเลย spoil กันไปเลยว่ามันโอเคมากๆเลยนะคะ ไปดูคำเคลมของนางแล้วก็ประสิทธิภาพของนางในระหว่างวันรวมถึงประสิทธิภาพในด้านอื่นๆ ตามคำเคลมของเขาเนี่ยมันดีจริงไหม แล้วก็ทำไมต่อถึงชอบนะคะ ไปดูกันในวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
Catrice True Skin Hydrating Foundation นะคะ เป็นรองพื้นเนื้อ matte บางเบา ให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาติ เรียบเนียน และผิวสวยใส ให้สัมผัสที่บางเบาสบายผิว รวมถึงการปกปิดติดทนตลอดทั้งวัน ในประเทศไทยเนี่ยมีจำหน่ายทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ Catrice True Skin High Cover Concealer ตัวนี้นะคะ เป็น Concealer สูตรพิเศษ มาในรูปแบบหัวแปรงฟองน้ำสุดนุ่ม ให้การปกปิดเรียบเนียนสนิท สดกันน้ำ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวติดทนนานตลอดวันสำหรับ Concealer ตัวนี้นะคะ เขามีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะคะ ต่อใช้เป็นเบอร์ 020 นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อจะเริ่มทาเจ้าตัวรองพื้นก่อนนะคะ ใช้เป็นเบอร์ 033 Cool Almond นะคะ ให้ดูเนื้อของรองพื้นก่อนนะคะ ต่อจะบีบออกมา 1 ปั๊ม เห็นไหมเนื้อรองพื้นค่อนข้างที่จะมีความเหลวเลยอ่ะ จะดูแบบเป็น liquid เลยนะคะ พอเรากดออกไปแล้วนางก็จะค่อนข้างที่จะไหลย้อยออกมาเลยนะคะ ต่อใจพับ cushion นะคะ พับสะอาดๆในการแบบช่วยเกลี่ย เดี๋ยวทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะว่านาง มีความแตกต่างอย่างไรบ้าง มีการปกปิดได้อย่างไรบ้างนะคะ แค่ค่านี้นะคะก็คือหน้าตักที่ทาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครึ่งหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเฉดของเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแล้วก็แนบสนิทกับสีผิวของต่อนะคะเนาะ ก็เบอร์ 033 เนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้ดีกับสีผิวของต่อ ในเรื่องของการปกปิดนะคะ ต่อว่าปกปิดได้ประมาณ 90% เลยนะคะ ดูรอยคล้ำใต้ตานะคะ จะเห็นว่ารอยคล้ำใต้ตาเนี่ยก็สามารถช่วยกลบไปได้พอสมควรเลยเนาะ ก็พวกรอยสิวรอยดำต่างๆเนี่ยก็บอกเลยว่านางเอาอยู่นะจ๊ะ ถ้าเกิดแบบบิวเพิ่มเนี่ยก็คือสามารถปกปิดได้แบบแน่นเลยนะคะ เนื้อรองพื้นค่อนข้างที่จะมีความเกลี่ยง่าย ไม่หนักผิวไม่หนักหน้า แต่ถามว่าเบาบางขนาดนั้นไหมก็ยังมีความรู้สึกนะว่าเราทารองพื้นนะคะ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Hydrating Foundation นะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ให้ texture ที่มีความแวววาวนะคะเนาะจะรู้สึกว่า ให้ผิวที่มันมีความชุ่มชื้นมากกว่า แต่ว่าในเรื่องของ finish ของผิวนะต่อรู้สึกว่าก็ยังให้ finish ผิวที่ไปในทาง matte look อยู่นะคะ ต่อชอบในเรื่องของความเกลี่ยง่ายนะคะ ตัวรองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเกลี่ยง่ายเลย แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดเนี่ยก็คือต้องยกให้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำการปกปิดได้ดี โดยที่ปกปิดขนาดนี้แต่ว่าเรายังไม่รู้สึกแบบหนักผิวหนักหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยคือถือว่าโอเคมากนะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหน้าที่ทาทั้งหมดแล้วเนี่ย ต่อรู้สึกว่ารองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ texture ในเรื่องของผิวที่ดูมีความ matte แต่ธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ matte จนด้านแบนแต้ไปนะคะ รู้สึกว่ายังค่อนข้างที่จะมีความธรรมชาติกับเนื้อผิวอยู่ แล้วก็ในเรื่องของการปกปิดเนี่ยจะเห็นได้ว่าหน้ามีความเรียบเนียนขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีรอยสิวรอยดำเยอะนะ แต่ว่าเจ้าตัวรองพื้นตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือหน้ากับคอนะคะ ที่คอเนี่ยต่อยังไม่ได้ทาเจ้าตัว Foundation ตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยก็ใกล้เคียงกันมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าในกล้องเนี่ยมันอาจจะเห็นถึงความแตกต่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวต่อทาบริเวณคอด้วยนิดนึง แต่ว่าจริงๆรองพื้นอย่างเดียวก็สามารถที่จะปกปิดได้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เขามาในลายเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Concealer ของตัว Catrice True Skin นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของแปรงแบบนี้นะคะ ซึ่งหัวแปรงเนี่ยมีความ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Concealer ตัวนี้นะคะ ต่อซื้อมาเป็นเบอร์ 020 Warm Beige นะคะ ก็ตัวสีเนี่ยค่อนข้างที่สว่างกว่ารองพื้นนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะสำหรับเจ้าตัว Concealer นะคะ ต่อจะใช้กับบริเวณใต้ตาเนาะ ต่อชอบนะคะ หัว Concealer เนี่ยมันพอเรากดเข้าไปที่ผิวตัวหัวเขาก็จะมีการแบบยืดหยุ่นตาม แล้วก็เก็บบริเวณพวกรอยสิวใหญ่ๆ นิดนึงนะคะ ให้แบบกริบไป ตัวเนื้อ Concealer เขานะคะ ก็เหมือนกันเลย texture เนี่ยค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกันเลยนะคะ มีความแบบเหลวๆนะ แต่ว่าเนี่ยปกปิดดีเลยนะ ต่อรู้สึกว่าเบอร์ 020 Warm Beige เนี่ยก็ปกปิดได้ แล้วก็ใกล้เคียงดูกับใช้กับสีผิวของต่อได้นะคะ ตัว Concealer ก็ไม่ได้ให้ texture ที่แตกต่างกันกับตัวรองพื้นมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยังค่อนข้างที่จะคงความเบาสบายผิวได้อยู่ โอเคค่ะ ก็จะได้ใบหน้าที่ค่อนข้างมีความเรียบกริบเนียนกริบไปเลยนะคะ โอเค ซูมเข้ามาใกล้อีกนิดนึงค่ะนะคะ ให้ดู finish ของผิว หลังจากที่เราทาทั้ง Concealer และรองพื้นไปแล้ว จะเห็นว่าผิวเนี่ยค่อนข้างมีความกริบมากเลยนะ แล้วก็แนบสนิทมาก ในส่วนของตอนแรกที่ทารองพื้นไปอ่ะ ยังพอเห็นถึงในเรื่องของรูขุมขนอยู่บ้างนะคะ แต่พอเราทา Concealer ไปนะ นางก็จะไปเติมเต็ม ในส่วนของที่เป็นร่องต่างๆทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูเต็มอิ่มแล้วก็ดูอิ่มเอิบเหมือนแบบเติมน้ำให้ผิวดูชุ่มชื่นสุขภาพดีแล้วก็ผิวเนี่ยมันอิ่มฟู วันนี้นะคะต่อจะใช้เป็นแป้งฝุ่นศรีจันทร์ตัวนี้นะคะในการเซตนะคะ Bare to Perfect Translucent Powder ตัวนี้นะคะจะบอกว่าต่อเนี่ยได้ลองใช้เจ้าตัวรองพื้นตัวนี้ก่อนแล้วนะคะในลักษณะ2วันก่อนที่ต่างกันคือวันแรกใช้แป้งเซตนะคะแต่ไม่ใช้แป้งตัวนี้นะใช้แป้งเซตกับอีกวันหนึ่งคือไม่ได้ใช้แป้งเซตนะคะต่อแนะนำว่าสำหรับใครที่เป็นผิวผสมค่อนไปทางมันเนี่ยใช้แป้งเซตจะช่วยให้รองพื้นเนี่ยมันเซตได้ดีมากกว่าแล้วก็มีความยึดเกาะได้ดีมากกว่านะคะเพราะว่าวันที่ต่อไม่ได้ใช้แป้งเซตอะโอ้โหตัวเนื้อรองพื้นกับ Concealer เนี่ยติดออกมากับหน้ากากเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะเยอะจนแบบเราตกใจอะแต่ถามว่ามีรองพื้นติดอยู่ที่หน้าอยู่ไหมก็มีรองพื้นนะคะแต่ว่าติดหน้ากากของเราออกมาเยอะแบบมากจนแบบเราตกใจมากๆเลยอะคือถามว่าทำไมถึงไม่ใช้แป้งเซตคือใช้ cushion ของ LANEIGE นะคะตัวที่เป็นตลับ Neo Cushion นะคะทั้งสีเขียวสีชมพูเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้ใช้แป้งเซตเลยตัวนั้นน่ะก็คือติดแมสเอามาน้อยมากๆแต่ว่าพอมาใช้รองพื้นเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ อย่างที่บอกไปนะคะใช้แป้งเซตดีกว่า แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะก็วันนี้ฝนตกด้วยเราก็จะได้ test กันแบบอากาศบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างมีความร้อนชื้นเนาะถ้าเกิดฝนตกอ่ะก็เราจะได้ test กันแบบจริงๆจังๆนะคะเนาะวันนี้นะคะเห็นสีปากไหมสีปากวันนี้ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะคะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งของ Catrice ที่น่าสนใจเลยนะคะก็คือ Catrice Lip Booster ของตัว Catrice นะคะเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจเลยเดี๋ยวต่อจะมีคลิป Review เจ้าตัวนี้อีกหลายๆสีนะคะมา swatch แยกอีก Review หนึ่งด้วยนะคะเนาะโอเคค่ะก็หลังจากที่ makeup เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวต่อต้องออกไปทำงานเนาะประสิทธิภาพในเรื่องของการคุมมันความติดทนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างในระยะเวลาหลายๆชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา 8:23 น.นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 8:30 น.นะคะก็เดี๋ยว6ชั่วโมง12ชั่วโมงเนี่ยต่อกลับมาอัปเดตให้ฟังนะคะต่อขอตัวไปทำงานก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ฮัลโหลตอนนี้นะคะก็ถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะให้ใบหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบเนียนเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายผิวมากแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอผ่านไปหลายๆชั่วโมงเนี่ยในเรื่องของการยึดเกาะติดทนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะนี่หน้ากากที่ใส่มาประมาณ1ชั่วโมงก็มีสีของรองพื้นติดออกมานะคะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไปหลายๆชั่วโมงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะให้ผิวที่สวยและเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะโอเคค่ะก็จะประมาณนี้นะคะฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 3:01 น.นะคะก็เป็นเวลา6ชั่วโมงแล้วนะคะให้ดูหน้า ชึบ
หน้าก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ก็ยังไม่รู้สึกว่าตรงไหนจะมีความมันออกมาจนแบบเรารู้สึกได้หรือว่าแบบว่าเราจะเห็นว่ามันมันจนเราต้องซับนะคะ ก็รู้สึกว่าแค่ช่วงจมูกเนี่ยมีความเงาวาวขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ อย่างอื่นก็ยังโอเคอยู่เลย แล้วคือไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าการยึดเกาะกันหน้าเนี่ยทำได้ดี แล้วก็ดูดิ การปกปิดอะไรต่างๆนะคะ ก็ยังดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ย ยังเรียบเนียนดูแนบสนิทอยู่นะคะ ไม่มีตรงไหนที่เป็นก้อนหรือว่าจะแยกชั้นกันออกมานะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะพอผ่านไปครบ 12 ชั่วโมงแล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ครบ 12 ชั่วโมงกันแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่ม 46 นาทีนะคะ ก็เป็นเวลา 12 ชั่วโมงแล้วเนาะ เอาหน้ามาให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ย เฮ้ยโอเคมากๆเลยนะเนาะถ้าเกิดใครเห็นตอนเปิดคลิปไปแล้วจะเห็นว่าหน้าเนี้ยได้เห็นกันตอนเปิดคลิปไปแล้วนะคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างเนาะ คือ Makeup และอะไรใดๆต่างๆ ที่เราแต่งไปตั้งแต่เช้าเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะคะ โดยที่ไม่มีตรงไหนเกิดการเป็นคราบเป็นก้อนเลยอะโอเคถามว่ามันมีความมันขึ้นไหมในขณะ 12 ชั่วโมงเนี่ยต่อรู้สึกว่าจะมีความมันช่วงหน้าผากแล้วก็ช่วงจมูกช่วงทีโซนนะคะ ส่วนบริเวณอื่นๆเนี่ยยังค่อนข้างที่จะกริบมากๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีตรงไหนที่เกิดการเป็นคราบเป็นก้อนอะไรใด ๆ เลย เรามาซับมันกันดีกว่านะคะ เหมือนเดิมนะ วันนี้ใช้กระดาษซับมันของมูจินะคะ พอซับไปแล้วเขาก็มีความมันนะ มีความมันอยู่ที่กระดาษซับมันอะแต่ว่าคือต้องบอกเลยว่ารองพื้นเนี่ยสามารถช่วยดูดซับความมันทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูว่าไม่มันอะได้ดีเลยอะ คือต่อบอกเลยนะว่า 12 ชั่วโมงแล้วหน้าได้ขนาดเนี้ยคือต้องยอมนางเลยนะคะ ยอมใจนางมากๆเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบเลยนะคะ ต่อรู้สึกว่า Makeup ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบถ้วนช่วยการยึดเกาะต่างๆ ของบนใบหน้าการ coverage ต่างๆ รวมถึงการช่วยให้เครื่องสำอางติดทนก็ยังอยู่ได้ดีมากเลย ดูสิสีแก้มยังอยู่อะนะคะ แล้วก็วันนี้ต่อใช้กระดาษซับมัน 1 แผ่น จะเห็นได้ว่าแทบจะไม่ค่อยมีสีของรองพื้นติดออกมาเท่าไหร่เลย นะคะ ตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย ทั้งรองพื้นกับ Concealer เนี่ยต่อให้ 10 เต็มไปเลยนะคะ ในเรื่องของการควบคุมความมัน การยึดเกาะความติดทนนะคะ การไม่เป็นคราบเนี่ยก็คือเอาคะแนนเต็มไปเลยนะคะ แต่มีอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ต่ออยากจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้ากากที่ต่อใส่มาทั้งวันนะคะ นี่จะเห็นว่าสีเนี่ยมีสีรองพื้นสี Concealer ติดออกมาแบบ ค่อนข้างเยอะเลยอะนะคะ เห็นไหม ติดออกมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แต่ว่ารองพื้นกับ Concealer ติดออกมาเยอะขนาดนี้แล้ว แต่ดูดิบนใบหน้านี่คือเหมือนไม่มีอะไรหลุดลอกออกมาเลย ซึ่งต่อไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันหลุดลอกจากตรงไหนไป คือยังแบบ fresh กระจ่างใส แล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยในการปกปิดการยึดเกาะการติดทนได้ดีอยู่มากๆเลย ไม่ใช่ว่าแบบว่าซับมันแล้วก็หลุดออกไปกับกระดาษซับมันนะคะ ซึ่งแบบทุกอย่างคือยังดีอยู่ แล้ว ยังแบบ fresh ทุกอย่างโอเคมากๆเลย แฮปปี้มากๆในเรื่องของความบางเบาของผิว ความยึดเกาะความติดทนการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็การปกปิดเนี่ยให้เลย ต้องบอกเลยว่ารองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ Concealer ตัวนี้ก็ดีมากๆอีกเช่นกันนะ คือมันเป็นอะไรที่สร้างมาคู่กันโดยที่สามารถปกปิดได้มากขึ้น โดยที่ไม่ทำให้ texture หรือว่าเสีย finish look ของความบางเบาของผิวนะคะ ก็ยังให้ความบางเบาของผิวอยู่ แต่ก็เพิ่มการปกปิดนะคะเนาะก็เนี่ยเนาะเขาทำมาคู่กันแล้วแบบลองคู่กันแล้วมันก็เอ้ย work มากๆเลยนะคะเป็นรองพื้นแล้วก็ Concealer อีกหนึ่งชุดที่ต่ออยากจะให้เพื่อนๆไปลองมากๆเลยนะคะ เห็นประสิทธิภาพทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวรองพื้นและ Concealer คู่นี้จาก Catrice True Skin ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบประสิทธิภาพของนางไหม ถ้าเกิดชอบก็ลองไปหาซื้อหาใช้ดูนะคะ ในตามห้างก็มีแล้วเนาะ ตอนนี้ห้างเปิดแล้ว คู่นี้นะคะ ต่อซื้อมาจาก Catrice Online Store นะคะ ที่อยู่ใน Lazada เดี๋ยวต่อจะลง Link ไว้ให้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ต่อทำคลิปอะไรนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกัน หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงตรงไหน เพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขตรงไหนนะคะ ในเรื่องของประสิทธิภาพหรือว่าเนื้อหาการทำวิดีโอนะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวต่อจะนำไปแก้ไขปรับปรุงเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe channel นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย